โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็ อัปเดตอีเวนต์ใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครนะครับ อ่ะ เราไปดูกันก่อนว่า ตัวละครใหม่นี้ชื่ออะไร ซากุระใส่แว่น อ๋อ มีสองตัวนะฮะ กับ ไม่ใส่แว่น โอเค ไอใส่แว่นนี่น่าจะเก่งกว่านะ เออ อ่า ที่ติดตัวเป็นดาบซามูไรนะฮะ อ่ะคุมเต่าเท่าไหร่เนี่ยแปดสิบแปด ซื้อต่อ แปดสิบห้า โอ้โห status ถือว่าสูงเลยนะฮะ ตัวนี้ ส่วนที่ติดตัวดาบซามูไรเพิ่ม ความแม่นยำ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มทีละสาม ทุกๆครั้งที่ไม่แสดงผลนะฮะ โอ้โห อะไรเนี่ย ทุกๆครั้ง เพิ่มทีละสาม ทุกครั้งอะไรวะ อ่านไม่ทัน อ๋อ เมื่อมีการทอย double นะฮะ เนาะก็เหมือนหมวกไล่ล่านั่นแหละ แต่เพิ่มทีละสามนะครับ ถือว่าสูงนะ คุมเต่าตัวนี้ ควบคุมเต่าก็สูงนะฮะ ห้าสิบเอ็ด โอเคเลยแหละ อ่า ส่วน skill ติดตัวเป็น เมื่อเดินผ่าน เมื่อฝ่ายตรงข้ามเดินผ่านในระยะสองช่อง อ่า พื้นที่ของชั้นโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บังคับให้มาตกพื้นที่ของชั้น อ๋อ ก็คือ ถ้า เราอยู่ตรงเมืองของเรางี้ปะนะครับ เอ่อ เดินผ่านสองช่อง ก็คือเดินผ่านนั่นแหละมั้ง เออ แต่ซื้อต่อไม่ได้ บังคับให้มาตก งั้นก็ไม่ต้องสร้างแลนด์มาร์กก็ได้นะฮะ ถ้า เขามา เขามาตกแล้วซื้อต่อไม่ได้เนี่ย เออ เนาะ อันนี้มันเทพอะไรวะ เทพแห่ง เหยินเจิ้ง สวมแว่นตาเหมือนกัน กับยุนอา ความเคลื่อนไหว เร็วดังสายฟ้าทำให้เธอทรงพลัง <laughs> สมุไรนั่นแหละ มึง สมุไรจากเฉินเจิ้นนะครับ <laughs> สมุไรเฉินเจิ้น ซากุระนะฮะ อ่ะ เสร็จแล้ว หายังไงเอ่ย ไหนไปดูดิ อ๋อ ต้องสะสมอัลบั้มนะฮะ แล้วก็ อ๋อ แลกเปลี่ยน จะไม่หายไป จะหายไป โอเค ต้องใช้สองตัวนี้นะครับ นี่ ต้องใช้ เอ่อ ซากุระ ไม่ใส่แว่นนะ สองตัวนี่ อ๋อ แล้วก็ดาบอีกเหรอ แว่นตาแล้วก็ดาบ อ่ะ โอเค ก็หาจากแจ็คพอตนี่นะครับ เดี๋ยวก่อน อ่า บินไปไหนต่อ บินไปไหนก็ได้นะฮะ ที่อยากจะบิน อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน มา สุ่มแจ็คพอตนะฮะ โอ้แต่ห้าเพชรถูกอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ ถูกใช้ได้นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าของข้างในจะดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองสุ่มกันก่อน ใช้กุญแจนี่แหละ โอ้โห อ้าว เบอร์สามมาแล้วเว้ย ผมว่า S เนี่ยมันน่าจะหายากนะ เบอร์สอง A บวก เลขหนึ่ง A บวกเลขหนึ่ง S บวก มี โอ้โห มีในข้างในด้วยนะครับ เบอร์สาม สกุระใส่แว่น อืม อ่ะ เปิดไปเลยครับผม เบอร์สองมาแล้ว ครบยังวะ โอ้ย แพ็คพรีเมียมด้วยอะ ตัว first class อ่ะ ที่ข้างล่างก็มานะ เออ โอเคอยู่นะผมว่า มาม่าก็มี นี่เบอร์สามได้ละ สาม A บวกนะเมื่อกี้ ลุ้น S อย่างเดียวอ่ะ เพราะว่าผมว่า S น่าจะยากนะ โอ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ S ทั้งสองฝั่งเลย ตรงกลาง โอ้ อื้อหือ ทีละสามพัน มันน่าเจ็บใจ <laughs> โอ้โห ซากุระเซเว่น อ่า ครบแล้วมั้งน่ะ เหลือ A บวก เบอร์สี่หรือเปล่าวะ เออ ถ้าจี้กลางล่างนี่ของชอบเนี่ยของชอบ อื้อหือ สามสิบเพชร A บวกเบอร์สาม มาอีกแล้ว เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม อ่ะ เบอร์สี่มาด้วยดิ โอ้โห โห ยากเหมือนกันนะเนี่ย ไอเอส จะออกเนี่ย เอาไปบวกได้ไหมเนี่ย เอาไปรวมมีปะเนี่ย เออ ถ้าเป็น หีบที่เครื่องรางนี่ชอบเลยเนี่ย เอาอะไรเนี่ยเพชรกูหมดเหรอเฮ้ย ชิบหาย อะไรของแม่ง บอกว่าเพชรผมหมดซะงั้น เดี๋ยวนี้มันหมดนะฮะ ซื้อไว้ก่อน แลกพอยต์ไว้ก่อน โอเค โอ้ทีนี้เลื่อนบานเลยดิ เลื่อนลงไป <laughs> มันจะช้าไอ้ตรงนี้แหละ โอ้ แม่ ไหนดูดิได้อะไรแล้วบ้างเนี่ย สุดเลยแล้วกันนะ สกุระ เลขสาม เลขสี่ อ่า A นะครับ อ่า ลงมา เลขสาม เลขสอง เลขหนึ่ง อ่ะ เอามาให้หมดแล้วกัน ผมว่าผมน่าจะขาดเลขสี่ A บวกแน่ๆ เต็มซะงั้น อ่ะ เมื่อกี้เปิดไปเท่าไหร่ประมาณ ห้าร้อยกว่าเพชรนะฮะ ทอง สองแสน เออ ได้เพชรมาร้อยกว่า เออ โอเคอยู่นะ หาทองไปด้วย ก่อนอื่นเราขอไปขายการ์ดก่อน โอ้โห จะเยอะไปไหนพ่อ เงาเนี่ย ขายแม่งเลยแล้วกัน อ่ะ เปิดต่อแล้วกันนะฮะ ขี้เกียจเลื่อนละ เออ ครบนะฮะ ขาด เอ เอส แน่ๆ ขาด S สองใบ น่าจะหายากสุดแล้วนะครับ ตามความรู้สึก <laughs> โอ้โห แล้ว S สองใบเลยแหละ โอ้โห ปกติใบเดียวก็ยากนะ ไอ้นี่สองใบ กดกันเพลินเลยทีนี้ อยากรีวิวให้ดูจังตัวนี้ อยากรู้ว่า skill มันใช้ยังไงเนี่ย ไอ้จี้มันอะ จี้มันคุมเต่าใช่ไหม เออ skill มันอะ เอามาให้หมดเลยมา เลขสอง เลขสาม มีแล้ว ไม่เอา เอา A บวกดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา A บวกหนึ่ง เอาไปแล้ว ช่องการ์ดจะได้ไม่เต็มด้วย อ่ะ A มีแล้ว บวกสามมียังวะ มีแล้วดิ บวกสามมีแล้ว เหลือบวกสองป่ะวะ โอ้ย เอาละครับ เหลือบวกสอง แล้วก็การ์ด เอส สองใบ แว่นตากระดาบ อ่ะ หากันต่อ โอ้โห โอ้ย ซากุระ นี่ ครบแล้ว ขาด เอส สองใบ อืม ยากแน่ๆ เออ อย่างนี้ดิ อื้อหือ มันออกรัวๆเลยเว้ยเมื่อกี้ ตรงกลาง อืม ยากว่ะ โอ้ ดาบแว่น อยู่ไหน โอ้ โอ้ยมึงอยู่ไหน เฮ้ย ไอ้สัส โอ้ยเหี้ยยากชิบหาย นั่งกดมือเก่งเลยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ยังไง ยังไง ยังไง อี แต่มันห้าเพชรนะ มันถือว่าไม่แพงมาก เออ ใครมีเพชรก็กดไปเลยนะฮะ ของก็ดองๆไว้ก็ได้ ดีๆอยู่ ถ้าได้การ์ด A ซากุระเนี่ยก็เก็บไว้อัพการ์ดก็ได้ครับ เก็บเป็น เอ่อ เอาเป็นวัตถุดิบในการอัพการ์ดก็ได้ ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ นี่ถ้าได้หีบมาอย่างนี้ก็ดีเลยเนี่ย โอ้โห สามสิบเพชรด้วย สามพัน ห้าเพชร เท่าทุน เนี่ย หีบ หีบดีเลย เอามาเยอะ หีบมามา เออ แว่นเว่นกูไม่เอาแม่งเลยเศษ โอ้โห มันออกยากจริงเว้ยเฮ้ย เก็บไปเล่นเองไหมแซด ชิบหาย ออกยากขนาดนี้ มึงก็ใส่มาเปล่าวะ ใส่มาก็ไม่ออกอีก ไม่ธรรมดา เออ ของชอบนะฮะหีบ ดองไว้เยอะๆ โอ้ เยี่ยมมาสักทีเลย โอ้ มาแล้วนะครับผม หนึ่งพันเพชร อ้า อ้า อู้ มาแล้วเว้ยแว่นตา มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย มาแล้วนะฮะ หนึ่งพันเพชรมาพอดีเลยนะครับ เหลือดาบนะฮะ ดาบอยู่ไหน ดาบ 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 เอส โจะ โอ้โห ถ้าได้สกุระสเวนเลยก็จบเลยนะฮะ โอ้ยระดับ หายากด้วยมั้งเนี่ย นั่นไง กดที่เดิม โอ้โห ไม่มา โอ้ ดาบ โอ้ ได้อันเดียวแล้วก็ยังไม่พอเนี่ย ต้องมาตามหา ดาบอีก มึงใส่แว่นแล้วมึงยังพกดาบอีก มึงเป็นคนแบบไหนกันวะเนี่ย อ่ะ พอก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปยาว เนาะ ก็นี่แหละพันเพชร เดี๋ยวดูกัน ได้เท่าไหร่ ได้ขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ย ได้ขึ้นมาสองร้อย เงินสองแสน อืม โอเคอยู่นะ มันได้ของดองมาด้วยเนาะ โอเค ลองไปเปิดกันดูนะครับ นี่ขาดอะไรวะ เดี๋ยวไปเก็บ สักหน่อยแล้วกัน ดูให้ดูว่าขาดแค่ใบเดียว โห เลื่อนลงไปแบบ งานงอกเลย เลื่อนลงไปแบบ ยาวมาก เวลาไม่มีทองก็ขายกงขายการ์ดขายแม่งเลยนะฮะ ผมนะ <laughs> ผมขายทิ้งหมดแหละ <laughs> ไม่องไปอัพ ไม่ต้องไปองไปอัพอะไรหรอก เปลืองนะฮะ ขายอย่างเดียว มามุงมาม่าอะไรมันขายหมดเลยนะฮะ <laughs> ทำไงเนาะ มันไม่มีเนาะ แล้วก็ต้องขาย แต่ดีนะครับ อีเวนต์นี้มันยังห้าเพชร ห้าสิบเพชรนี่ผมไม่สู้เลยเนี่ย มึงจะยากขนาดนี้ เหี้ย ขอด่าที <laughs> น่าทำไปเล่นเองนะครับ อีห่า มึงจะยากขนาดนี้ <laughs> แต่ทำไมมันรู้สึกช้าๆไงไม่รู้หน่วงๆไม่รู้นะ ตั้งแต่เปิดแจ็คพอตเมื่อกี้แหละ เก็บไปก่อน ตัว First Class สุดยังพ่อ นี่แหละเลขสองเหรอ อ่า นี่แว่นตา มานี่เลย มานี่ แว่นตาสุดหล่อ อ่า รับนะครับ อันนี้แว่นตา ทีนี้มันจะเข้าไปอยู่ในตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนี้ ไม่เกินเจ็ดวันนะฮะ มันอยู่ตรงนี้แหละ นี่ ซากุระ อ่า ซากุระเอส โอเค ไม่หาแม่งนะ ใส่ไม่ต้องใส่วงแว่นมึงเนี่ย เล่นแม่งเลยนะครับ <laughs> อ่ะ ขาดมีดาบอันเดียว อ่ะ เดี๋ยวไว้ถ้าได้แล้วมันจะมาเปิดให้ดูแล้วกัน เออ จะมารีวิวให้ดูแล้วกันเนาะ วันนี้ก็เดี๋ยวคลิปมันยาวลงคลิปก่อนแล้วกัน โอเคนะ โชควัวมีชัย <laughs> โชควัวมีชัยเยี่ยเลยล่ะ <laughs> โชคดีมีชัยนะครับผม <laughs> แล้วเจอกันนะครับ ในคลิป อ่า รีวิวแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ขอทุกคนสมหวังนะครับในการทำอีเวนต์นะ โชคดีมีชัย อย่างที่ ฟาร์มโชคชัยมีวัวนะฮะ <laughs> เจอกันครับผม